ดู พี่ร้องเรื่อง
เพราะว่าเธอ
เพื่ออะไรทำเพื่ออะไรครับ
ฟังอยู่ข้างหลังอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
ถ่านไฟเก่าเวอร์ชันแบบ 2016 จากคุณแดนอ่ะ
เออ
ครับผม
มันโดนใจมากเลยครับ
ยังไงฮะ
แล้วครับ
ใช่ไหม
ถ่านคู่ไหมฮะ
เออ คุมากไม่รู้ผมอยากลองแบบ feeling นั้น เพราะว่าเธอ
ต้องตัดบางนิดนึง
ถ่านไฟเก่ายังร้อน
ปากเป็นอะไรฮะปากเป็นอะไร
ปากเขา เหมือนกรามเขาล็อกอะฮะ
อ๋อไปโบมาฮะ
อ๋อ ชอบครับชื่นชอบมากเลย
ครับผมขอบคุณครับก็ สักครู่นี้นะฮะก็หลายๆคนคงจับสังเกตได้แล้วนะฮะว่าพวกเราทั้ง3คนร้องเพลงไปก็เป็นเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยทั้งหมดเลยคือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ว่าอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
คือทีมงานเนี่ยเขาก็ให้การบ้านพวกเราไปนะครับผมเนี่ยตามคอนเซปต์เนี่ยครับ When a Man in Love เนี่ยนะครับผมก็ให้ทุกคนแยกย้ายกันไปทำการบ้านไปหาเพลงมาร้อง
ฮะ
ครับ
ร่วมกันหน่อยปรากฏว่าเราทั้ง3คนนะฮะก็ไปหาเพลงมา สุดท้ายมีเพลงที่เหมือนกันศิลปินคนคนเดียวกันก็คือพี่เบิร์ดธงชัยนั่นเองเราก็เลยใช้จังหวะนี้แหละครับเพื่อจะมาร้องจับเป็นกลุ่มก้อนขยำรวมกันบี้บี้เรียกว่าเพลง
ครับ
เพลงใช่ไหมฮะ
เพลงครับเพลง
อ๋อ
ครับผมแล้วก็ได้เลยมาร้องกัน
พี่ว่า ทำเป็นเมดเล่พี่เบิร์ดดีกว่า
ใช่ ใช่ครับ
โอ้
คุณแหมเอาเป็นจับเป็นกลุ่มก้อนก็คือขยำรวมกัน
ครับผม
เลยทำเป็นเมดเล่พี่เบิร์ด
ถูกฮะ
ที่ผมอยากรู้นิดนึงว่าทำไมพี่แดนเลือกเพลงถ่านไฟเก่า
พี่เหรอครับครับอดีตฮะ
ครับ ในอดีต
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับคุณมีถ่านเหมือนกันนะฮะคุณเคยมีถ่านใช่ไหม
ผมเคยมันคุกุนๆอยู่ครับคือเรื่องนี้พูดเยอะก็ไม่ได้ฮะ
อ๋อ พูดเยอะไม่ได้
น้ำตาไหลแน่
โอ้โห
ครับ
เอามือแตะบ่าน้ำตาก็ไหล
ใช่ใช่ครับ
ห้ามแตะเลย
ผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็คงจะเคยเจอสภาพแบบนี้มาก่อน
ครับ
คือเวลาเรามีแฟนแล้วก็ถ่านไฟมันก็คุอยู่เป็นระยะระยะเราก็ลุ้นว่าอย่าลุกนะ
อ่าฮะ อ๋ออย่านะ
อย่า
อ๋ออย่าคุนะแต่อยากไหมอยากให้คุไหม
ใช่ครับ อยากก็เพลินดีเหมือนกันนะสามคน
เออ
ครับผมก็อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งเพลงที่ชื่นชอบแล้วเมื่อก่อนก็ทำ
ครับ
MV นี่เป็นแบบมินิซีรีส์เลยนะครับโอ้โห
เป็นเหมือนหนังเลยเนาะ
ช่วงนั้นผมเกิดไม่ค่อยทันเท่าไหร่
ใช่ ครับ
ดี
เออ
เรียบร้อยเหมือนกัน
พูดถึงเรื่อง MV ถ่านไฟเก่าอาจจะให้คุยกับพี่เบลสักนิดหนึ่ง
ครับเป็นไงบ้าง MV ถ่านไฟเก่าเป็นไงบ้าง พี่น่าจะดูเงียบๆคนเดียวตั้งแต่ตอนนั้น
อะไรฮะ
เป็น
โอ้ยนานไป เงียบๆคนเดียวเลยเหรอ
นั่นพี่
ใครเล่นนะถ่านไฟเก่า
ครับ ครับใครอ่ะ
โอ้โหบีจีไม่เอาหน้าไอ้นี่ไงครับ
เดี๋ยว
<laughs> นี่เข็มพี่เข็ม
อ่ะคนดูมีใครรู้ไหม
ฮะ ว่าใครเล่นถ่านไฟเก่า
ใครเล่น MV ถ่านไฟเก่า ฮะ
มีพี่เบิร์ดแน่ๆมีพี่เบิร์ดแล้วก็มีพี่เข็ม
อ๋อพี่เข็มแล้วใครอีกคนครับ
แล้วก็มีคนหนึ่งที่เป็นถ่านไฟเก่าที่รอพลุอยู่
อ๋อคนนั้นนั่นเอง
เป็นลูกครึ่งลูกครึ่ง
อ๋อ ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน
เขาหลังไม่เกิดถ่านพี่สิ
เนาะครับผม พี่เบลครับ
กลับไป search ดู
ทำไมถึงเลือกเพลงเหมือนเป็นคนอื่น
เหมือนเป็นคนอื่น
เพราะว่าวันนี้คือไม่ได้เป็นเบลมาร้องเหรอฮะ
ใช่
มีองค์ลงหรือว่า
วันนี้รู้สึกเป็น
ชื่อเพลงครับพี่
วันนี้รู้สึกเป็นส่วนเกินมากของ Cover Night ในครั้งนี้
โอ้โห
ทีมงานก็บอกว่าเบลทำใจนิดนึงนะส่วนใหญ่วันนี้คนดู
ครับ
50% นี้ของบี
โอ้
แล้วก็อีก 50% ของแดน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
ครับ
ก็เลยร้องเพลงเหมือนเป็นคนอื่น
โอ
ในวัน้นี้ว่าเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มัน ไม่มีเราก็ได้คอนเสิร์ตนี้
แฟนคลับพี่เบลก็อยู่สอเขาสอสอย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เทคเอาใหม่
ขอเสียงให้พี่เบลเลยครับ โอ้โห เป็นไง
เรียกได้ว่า ถึงแม้
คือเอาวันนี้คือแน่นอนเราใช้แฟนคลับร่วมกันอยู่แล้ว
ขอยืมหน่อย
นะฮะขอยืมหน่อย
เรียกได้ว่าขอยืมด้วย
แฟนคลับพี่แดนสวยว่ะ
ทำไมบี้มองคนเดียวแฟนคลับพี่สวยทุกคนเลย
เฮ้ยก็ขอใช้ด้วยแล้วกัน
เฮ้ย เราด้วยกันนะทุกคนก็มาฟังพวกเราทั้งหมดเมื่อกี้บี้ถามคนอื่นไปแล้วเพลงบี้อะครับเงียบๆคนเดียว
ครับ ครับ
ทำไม
ทำไมเลือกเพลงนี้
เงียบๆคนเดียวคือผมชอบเพลงนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ป้ายพี่แดนล้มครับหยิบขึ้นมานิดนึงครับ
ผมมาเนี่ยครับไม่ชอบครับ
อ๋อ อ๋อใช่อยู่
ตามพี่มาตั้งแต่ป.2
ครับผมชอบเพลงเงียบๆคนเดียวมาตั้งแต่เด็กๆแล้วฟังแล้วมันได้อารมณ์ดีเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยมีผู้คนอยู่รอบกายเยอะแยะมากมายแต่เวลาเรามีปัญหาในใจแล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหมขออยู่เงียบๆคนเดียว
ครับ อืม อ๋อติด
ใช่แล้วก็ติดๆนิดนึง
อืม
ครับผม
แล้ว เพลงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวเอง
ครับ
สมมุติเราทะเลาะกับผู้หญิงไม่ใช่สมมติหรอกเราเคยแบบมีปัญหาผู้หญิงคนหนึ่งอะไรเงี้ย
คนไหนฮะ
อุ้ย
เชื่อว่ามีคนอยากขอให้ระบุนิดนึงหรือไม่ต้องระบุ
ก็คือ พอฟังพี่เบลแล้วตอนนี้รู้สึกอยากอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วล่ะ แล้วเราเคยมีปัญหากับผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
แล้วเรารู้สึกมันมีภาวะที่ว่าแบบเอ้ยอย่าเพิ่งเจอกันเลยดีกว่าเพราะว่าเราอ่ะอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
อ๋อก็เลยเลือกเพลงนี้มา
ก็เลยเลือกเพลงนี้มาใช้
ครับผม
ครับ
แล้วไงต่อดีครับ
จบแล้วฮะจบแล้ว
อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมมีความผูกพันกับพี่เบิร์ดนะผมเชื่อว่าผมผูกพันกับพี่เบิร์ดมากกว่าพี่ๆทั้งสองแน่นอน
ครับ
ยังไงครับ
เพราะว่าเมื่อผมเกิดมาแล้วเนี่ยพอสัก1 ขวบเนี่ยพี่เบิร์ดออกอัลบั้มหาดทรายทะเลสายลมสองเราเลยครับ
อืม
แล้วผมก็ฟังเพลงพี่เบิร์ดเป็นคนแรกในชีวิต และถ้าเกิดว่าถ้าจะพูดถึงนะครับว่าศิลปินชายที่สามารถจะถ่ายทอดความ in love ได้ดีสุดในประเทศไทยคือพี่เบิร์ดนะฮะรองลงมาก็เป็นพี่แดนนะฮะ รองลงมาก็ เป็นพี่เบลนะฮะ ผมไม่เกี่ยวดีกว่านะฮะก็ให้พี่ๆศิลปินรุ่นใหญ่เขาถ่ายทอดเพลง เพลงที่แสดงออกถึงความ in love นั่นเองครับผม
ครับพี่ขอบคุณมากครับ พี่ดูดีขึ้นเยอะเลย นะฮะ
อยากอยู่เงียบๆคนเดียวเหมือนกันละ
ครับผม ก็ฟังกันไปแล้วนะครับผมเพลงพี่เบิร์ดเพลงช้าๆ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพี่มีปัญหาเรื่องเข่านิดนึง
เรื่องอะไรฮะ
เข่า
เข่า
คือพี่ขึ้นลงเวทีบ่อยๆไม่ค่อยได้
อ๋อ
นะก็ต้อง
ทำไมครับ
มาทีมายาวๆดีกว่า
ครับ
อย่ามาคนละเพลงสองเพลงสลับกันไปสลับกันมาขอเป็นก้อนๆก้อนๆแล้วจับขยำแล้วขยี้แล้ว
อ๋อ ครับ
อีกละอีกละ
ขอก้อนๆอีกละ
เราเรียกว่าร้องเมเล่หรือสลับกันร้องดีกว่าครับผม
ขอเป็นแบบเป็นชุดเลยชุดใครชุดมัน
ครับ ครับ
ได้
ก่อนดีกว่า
ชุดใครชุดมัน
เอาให้สุดไปเลยเนาะทีเดียว
วิ
แต่ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะค่อนข้างจะยาวนิดนึง
ครับ
เราจะมีรางวัลแอบแฝง
อ่า
ทุกคนเห็น standee 3ตัวข้างหน้านั้นไหมครับ
เห็นไหมฮะ
3คนนั่นเองนะฮะ
ครับ
ไม่มีใครแก้เลยไมค์ตีหัวได้นะครับ standee 3คนนั้นนะถ้าใครอยากได้นะครับก็บรรยากาศตรงไหนช่วงไหนที่ประทับใจนะครับก็ถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปขึ้นมานะครับแล้วก็อัพลงIG ก็ได้นะฮะแล้วก็แฮชแท็กไปที่ Cover Night Plus นะฮะ
ถูกต้องครับ
หรืออีกอันหนึ่งคือ
อันนี้พี่มาด้วยเรารู้เลย อันนี้ก็คือ Green Wave นะครับผม
เฮ้ยไม่ทิ้งกันดิ
นะฮะ
Green Wave 106.5 นั่นเอง
ใช่ครับแต่
เออ
แล้วก็
ถ้าใครอยากจะเพิ่มอะไรก็ #DanBBell
ครับก็ไปก็ได้แล้วก็ตอนท้ายเลย
ได้
ครับ
ท้ายคอนเสิร์ตเลยภาพของใครนะครับที่มันโดนใจเรา
ครับผม
นะก็จะหยิบตัวบุคคลนั้นออกมารับรางวัลเป็น standee
ใช่
แต่ถามเขาไหมว่าได้ไป
นะ
เอาไปทำไม มันใหญ่นะมันใหญ่
อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาแล้ว
ก็ดีแต่ถ่าย
ใช่
แล้วก็มาก
รูปใครได้ไปถ่ายรูปมาโชว์เราด้วย
ถ่ายรูปมาโชว์มากไปกว่านั้นเราจะทำการเซ็นบนเวทีด้วยนะฮะ
ครับ
ปึ๊บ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 แล้วก็แจกไปกับมือให้เอากลับบ้านไปเลยฉะนั้นใครที่นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมานะฮะ ไม่ต้องส่งมาก็ได้นะฮะเพราะว่าผมกลัวว่าคุณจะลำบากนะ <laughs>
ครับผม
ก็ดูคอนเสิร์ตไปเรื่อยๆแชะแชร์อะไรได้เต็มที่ครับผม
เต็มที่ครับผม และตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับพี่แดนครับ
ครับผม ก็ คนแรกที่เราจะขยำขยี้ไอ้ก้อนนี้ขึ้นมานะครับก็คือ พี่เบลสุพลครับขอเสียงด้วยครับ
ขอบคุณครับ